คุณผู้ชมเห็นรูตรงนี้ไหมปิดชื่อก่อนมันบัง รูข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บ โอ้ยตัวเบียดนิดหนึ่ง ตรงนี้จะมีโทเทมราคา ห้าแสน อยู่นะฮะ ซื้อเลย โอ้ลืมเปิดเสียงเกม หลังจากเราได้ Aurora Totem มาแล้วนะครับ เราจะไปหาน้ำวนกัน เรากดกระจกขึ้นไป sunstone ก่อน เจอแล้วครับ ก็กระโดดลงไปเลยนะฮะ นี่ครับผม warp มาแล้วที่ Vertigo นะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยมานะ โอ้มืดจัง ให้เราทำการใช้ Aurora Totem นะครับ ใช้ดูนะ หมุนเลย อู้อู้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมี เบ็ดออโรรามาให้เราตกกันนะ ซึ่งผมอยากเอาไป enchant อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ดูหน้าตาเบ็ดนะโว้ สวยอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ที่นี่ก็จะมีปลาให้ตกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอดลงไปข้างล่างนะ อุ๊ปส์ โอ้มืดมากเลยอะ มองแทบไม่เห็นเลย โอเค นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีอันนี้ concept couch นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่เอาไว้ warp กลับนะ เราซื้อมาอีกได้ไหม ซื้อมาห้าอันเลย เดี๋ยวลองตกปลาตรงนี้ดูเลยครับ เรามาดูกันว่า เราจะได้ปลาอะไรเท่าไหร่บ้างนะ หลังจากตกไปสักพักครับ ผมก็มานั่งดูไอเทมที่ได้มานะ ซึ่งผมลืมเปิดไมค์เลยครับผม เพราะว่ามือไปโดนปุ่มปิดไมค์นะ ก็จะมีไอเทมออโรราต่างๆ มากมายนะครับ ปลาที่ผมโชว์ให้ดูอยู่เนี่ย มีหินด้วยนะ หินเป็นอันแรกที่ตกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปลาพวกเนี้ย สีชมพูบ้าง สีฟ้าบ้าง ก็มีปลาตัวจิ๋วด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยครับ ก็คือเป็ดยางอันนี้นะฮะ น่ารักเชียวหลังจากนั้นผมก็เลยเอาปลาทั้งหมดเนี่ยมาขายนะครับ พอขายไปแล้วเนี่ยมันได้เงินมาประมาณ สองหมื่นหกพัน นะฮะ ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยมันมีปลาอันเก่าอยู่ในตัวอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ปลาที่มันเป็นออโรราทั้งหมดเนี่ยมันดันขายไปด้วยเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะขายไปด้วย ผมคิดว่ามันจะแยกออกมาเป็นปลาชนิดพิเศษ แล้วมันจะไม่ขายไปตอนที่กดขายทั้งหมดในตัวนะครับ เหมือนพวกปลาตัวอื่นๆที่มันแยกไม่ขายนะ แต่อันนี้มันขายนะครับ ก็เลยต้องขออภัยจริงๆนะ มานั่งดูราคาทีละตัวไม่ได้นะครับ ตอนแรกกะจะเอามาเช็คแล้วแหละ หลังจากนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้ตัวแล้วว่าผมลืมเปิดไมค์ อ่ะ เมื่อกี้ลองขายไปดูแล้วนะครับ ได้มา สองหมื่นหกพัน นะฮะ คือเมื่อกี้ผมลืมกดอัดนะ ไม่ใช่ลืมกดอัดหรอก ลืมเปิดไมค์นะครับ มือไปโดนปุ่มปิดไมค์ ก็จะมีปลาต่างๆที่เราได้มานะครับ เมื่อกี้ก็นั่งดูกันไปรอบหนึ่งแล้ว ซึ่งได้เป็ดยางมาด้วยนะครับ อันนี้น่ารักดีนะ ขายได้เท่าไหร่เนี่ย อ่ะลองขายดูชิ้นหนึ่งสามร้อยกว่าบาท <laughs> คือปลาที่ผมขายไปเมื่อกี้เนี่ยมันมีปลารวมแบบอันเก่าๆอยู่ด้วยนะครับ มันมีปลาในตัวอยู่แล้วนิดนึงนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับออโรรานะ ซึ่งขายรวมๆกันเนี่ยได้ สองหมื่นหกพัน ผมคิดว่ามันจะเหลือออโรราเอฟเฟกติดไว้ให้ในตัวมันจะไม่ขายไง แต่จริงๆมันขายไปหมดเลยนะครับ ไอติดเอฟเฟกต์ออโรราก็ขายนะ เขาบอกว่าเบ็ดออโรราเนี่ย ปลาทุกตัวเนี่ยจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้เป็นเอฟเฟกต์ออโรรานะ และโอกาสเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถ้ามีอีเวนต์ buff ออโรรานะ ก็คือน่าจะเป็นอีเวนต์โทเทมนะครับ ซึ่งมัน buff ให้ทางเซิร์ฟเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไป enchant เบ็ดอันนี้กันนะครับ ลองจะใช้หาเงินสักสักรอบดู ก็คือเราจะไป enchant เป็น Resilience ดีไหม เราลองดูก่อนนะว่าที่เราได้มาเนี่ยจะเป็น enchant อะไร ถ้ามันดูน่าใช้ก็เก็บไว้แล้วกันนะครับ แหมเมื่อกี้ลืมอัดไมค์นะลืมกดเปิดไมค์ ขออภัยจริงๆนะครับ เสียดายนิดนึง มาครับ จ่ายค่าเข้าไปครับ ราคา สี่ร้อย เหรียญนะ ไป ลงไปข้างล่าง ถึงแล้วจ้า ขอโฆษณาสักครู่นะครับ เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม Soul อาร์ เอ็น จี หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับหลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มี พร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พัง อีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ สิบห้า วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชรรีโล เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ เรามี Enchant Relic รวมอยู่ ยี่สิบห้า อันนะครับ แล้วก็ยังมีไออันที่เป็นพิเศษเนี่ย แตกย่อยอยู่บ้างนะ ก็ใช้อันปกติไปก่อนละกัน ไป ได้ Blaze เพิ่มโอกาส Shiny กับ Sparkling สองเปอร์เซ็นต์ โห กดต่อละกันนะครับ คิดว่ายังไม่ดีนะ โอ้โห อันนี้เพิ่มโอกาส Albino กับ Darken เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นไม่ใช่เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ ยังยังยังไปต่อ Control ครับ Control นี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เพราะมันทำให้จับง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะ มันทำให้เอ่อหลอดใหญ่ขึ้นเนาะ แต่ยังไม่อยากได้ Control เท่าไหร่ ต่อครับ Storming เพิ่มโอกาสโชค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ฝนตก อุ้ยผมคิดว่าอันนี้ดีนะ เก็บไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ โหอยากลองตกตอนฝนตกเลย ทีนี้ ผมอยากจะลองที่จะขึ้นไปหาตกปลาดูนะครับ ปกติเบ็ดอันนี้มัน โอ้ resilience น้อยมากเลยนะ แล้วก็ control อยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ แล้วเรือฉันเป็นอะไรล่ะน่ะ เรือเอ๋ย ช่วยกลับมาเป็นปกติที เอ่อ ปกตินั่งแล้วมันต้องหายนะเนี่ย อันนี้นั่งแล้วไม่หาย แต่ผมขับเรือแบบแนวตั้ง <laughs> โอ้ยตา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 ย ปกตินั่งแล้วมันต้องหายสิจ๊ะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น อุ้ย วันนี้มีโชค โอ้โห มีไซนี่ shiny search นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ปลาเป็น mutate ปลากลายพันธุ์นะ แล้วผมเห็นบ่อม่วงอยู่ตรงนู้น เราไปตกบ่อม่วงกันเลยดีกว่า ไม่ค่อยได้เอาเรือใหญ่มาใช้ ใช้หน่อยแล้วกัน เรืออีเวนท์ที่เราทำเก็บไว้กันมาครับ ตอนแรกเรือลำนี้เนี่ยเลี้ยวยากมาก ผมก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ว่าพออัปเดตมาแล้วรู้สึกว่าเลี้ยวได้ดีขึ้นเยอะ เอามาใช้ก็ไม่เสียหายนะ ถึงแล้วครับ บ่อม่วง อยู่ข้างหน้านี้เลย เดี๋ยวลองเปิดเรดาร์ดูนะว่าบ่อมันใหญ่แค่ไหน แต่จริงๆผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะตกได้แล้วแหละ อ่า ตกได้แล้วนะ โอเค ก็นั่งตกไปครับ อุ้ยปลาอันนี้ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหแต่ดิ้นมากเลย ดูสิว่าเราจะเลี้ยงได้ไหม อันนี้ จะอยู่ไหมจ๊ะ โหรู้สึกไม่มี resilience เนี่ย ดิ้นเยอะมากครับ ได้เป็น Electric Cloud Bass ปลา regen นะ แต่ดิ้นมากเลยพอไม่มี resilience ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ โอ้โห นี่ขนาดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังดิ้นขนาดนี้ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะโหดิ้นมากครับ ดิ้นมาก โอ้โหปลาโลมา แหมถ้าติดออโรรามาหน่อยก็น่าจะดี level up เลยครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงโอ้ ก็ประมาณนี้แล้วก่อนละกันนะครับ คลิปนี้นะ เนื่องจากว่ากลัวเวลาจะไม่พอนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขอตัวเอาเบ็ดอันนี้เนี่ยไปตกก่อนนะ มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเอามาอวดนะ คิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น resilience หรือเปล่านะครับ เพราะว่าปลาดิ้นแบบดิ้นจัดๆเลย ดิ้นมากๆ ฝากกดติดตามช่อง xWin ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับ